สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องสั้นแนวหลอนสำหรับแนวหลอนในวันนี้จะพาไปนั่งห้างกลางป่าลึกกันแต่ทว่าเรื่องราวของการนั่งห้างในครั้งนี้จะเจอกับอะไรบ้างนั้นต้องติดตาม เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ปลายเดือนธันวาคมซึ่งอยู่ในช่วงของฤดูหนาวข้าวในนาต่างก็พากันเก็บเกี่ยวและทยอยขึ้นยุ้งฉางและหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในนาแล้วบรรดาพรานป่าทั้งหลายต่างก็พากันแบกปืนขึ้นเขาเพื่อเข้าป่าไปหาล่าสัตว์ ว่ากันว่าเนื้อสัตว์ป่าในฤดูนี้อร่อยกว่าทุกฤดูที่ผ่านมาเนื่องจากในป่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยลูกไม้นานาชนิดที่กำลังสุกงอมได้ที่อันเป็นอาหารชั้นดีของสัตว์ป่า ทำนองเดียวกันกับพรานเดชและพรานลือสองพรานป่าที่เป็นเพื่อนสนิทกันพอเสร็จจากงานในนาแล้วทั้งสองต่างก็เตรียมตัวเข้าป่าเพื่อหาล่า ทำนองเดียวกันกับพรานป่าคนอื่นๆเช่นเดียวกัน เช้าวันต่อมาเมื่อพรานเดชและพรานลือเตรียมสัมภาระใส่ย่ามแล้วก็คว้าปืนลูกซองยาวคู่กายคนละกระบอกก่อนจะพากันมุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ทันที แน่ทีเดียวความตั้งใจในการเข้าป่าของทั้งสองในครั้งนี้คือไปนอนค้างในป่าเพื่อหาล่าสัตว์หนึ่งคืนจุดหมายปลายทางของทั้งสองคือบริเวณห้วยปะกั้งอันห่างจากหมู่บ้านออกไปราวสามลูกเขา ซึ่งบริเวณนั้นเต็มไปด้วยลูกไม้ที่กำลังออกผลสุก อันเป็นที่หากินถิ่นประจำของทั้งสองคนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ทั้งสองเดินทางไปพลางพักไปพลางตามเส้นทางที่สองคนถนัดบางทีหนทางก็ราบเรียบบางครั้งเป็นป่าหินระเกะระกะบางแห่งก็ลาดชันสูงๆต่ำๆบางตอนเป็นพงหญ้าสลับกับป่าละเมาะทั้งสองเดินไปตามเส้นทางอันยากลำบากนั้นต่อไปจนกระทั่งผ่านไปราวบ่ายสามโมงก็มาถึงยังห้วยปะกั้ง จุดหมายปลายทางได้เป็นผลสำเร็จและทันทีที่เข้าไปถึงเสียงนกนานาชนิดต่างก็พากันส่งเสียงร้องระงมป่าทั้งสองไม่รอช้ารีบเดินหาต้นผลไม้สุกที่มีร่องรอยของสัตว์ใหญ่ลงมากิน ทั้งสองเดินสำรวจต่อไปจนกระทั่งมาพบเข้ากับกระท้อนป่าต้นหนึ่งอันมีผลสุกได้ที่และมีร่องรอยของหมูป่าลงมากินจนรอบโคนต้นเต็มไปด้วยรอยของพวกมันมิหนำซ้ำยังเป็นรอยใหม่ๆพอเห็นเช่นนั้นจึงไม่รอช้าพากันหันซ้ายแลขวาแหงนหน้ามองหาต้นไม้อันจะใช้เป็นทำเลในการขัดห้าง จนพบเข้ากับต้นกระบากใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากต้นกระท้อนป่าต้นนั้นออกไปราวห้าเมตร และจากพื้นถึงกิ่งคาคบที่พอจะใช้ ลูกห้างนำไปขัดไว้ขึ้นไปราวเจ็ดเมตรซึ่งก็นับได้ว่าเป็นต้นที่เหมาะสมเลยทีเดียว ขัดห้างบนต้นกระบากต้นนี้แหละไอ้ลือเหมาะที่สุดแล้วทั้งระยะการยิงและการมองเห็นอะไรต่อมิอะไรได้โดยรอบ พรานเดชกล่าวบอกไป ถ้าเช่นนั้นจะรออะไรอีกวะรีบไปหาตัดลูกห้างและเส้นต่อกันเลยขืนชักช้าเย็นย่ำลงไปมากกว่านี้มันจะลำบาก กล่าวจบทั้งสองรีบพากันไปตัดลูกห้างและเส้นตอกอีกฟากทางทิศเหนือผ่านไปไม่ช้าไม่นานอุปกรณ์ในการขัดห้างก็ถูกเตรียมมาจนครบหลังจากนั้นทั้งสอง จึงลงมือขัดห้างขึ้นแข่งกับเวลาที่งวดลงไปทุกขณะ จนกระทั่งผ่านไปราวห้าโมงเย็นห้างคาคบบนต้นกระบากใหญ่ก็เสร็จสิ้น ในขณะเดียวกันดวงตะวันก็ลับทิวเขาทางทิศตะวันตกลงไปแล้ว ส่งผลให้รอบข้างกำลังถูกปกคลุมไปด้วยความมืดเห็นเช่นนั้นทั้งสองจึงรีบปีนขึ้นไปบนห้างคาคบทันทีพอขึ้นไปถึงจึงทำการสำรวจปืนก่อนจะควักเอาห่อยาเส้นออกมามวนสูบ หลังจากนั้นต่างก็พากันนั่งเงียบอยู่บนห้างคาคบต่อไป จนกระทั่งผ่านไปรอบด้านมืดสนิทแลไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของต้นไม้ใหญ่ภายใต้แสงจันทร์อันสลัวรางเท่านั้น อย่างไรก็ดีคืนนี้มันช่างเงียบสงัดและวังเวงอย่างไรบอกไม่ถูก พรานเดชดูดยาเส้นเข้าไปจนแก้มตอบก่อนจะพ่นออกมาเป็นทางยาวครั้นแล้วก็ถามพรานลือออกไปว่า ทำไมคืนนี้รอบข้างมันถึงได้วังเวงนักวะไอ้ลือ ข้าว่ามันดูผิดปกติอยู่นา ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งไอ้เดชกลางป่าลึกแบบนี้มันก็เงียบเป็นธรรมดานั่นแหละ พรานเดชได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรยังคงนั่งเงียบต่อไปเช่นนั้นจนกระทั่งเวลาผ่านไปราวห้าทุ่ม ทันใดนั้นเองพลันก็บังเกิดเสียงเหยียบใบไม้ดังสวบสาบมาจากราวป่าเบื้องล่างทั้งสองได้ยินเช่นนั้นก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเสียงเดินของสัตว์ป่าแน่ๆอย่างไม่ต้องสงสัย พอได้ยินเช่นนั้นพรานลือจึงสะกิดพรานเดชเป็นสัญญาณว่าการสังหารในครั้งนี้เป็นหน้าที่ของเขา พรานเดชพอได้รับสัญญาณเช่นนั้นก็ค่อยๆยกปืนขึ้นประทับบ่าพร้อมกับไฟฉายแนบลำตัวปืนพลางหันลำกล้องลงไปยังเสียงที่ดังมาช้าๆคะเนว่าตรงจุดแกก็เปิดสวิตช์ไฟฉายออกไปในทันที ครั้นพอแสงไฟฉายพุ่งไปรำปาดกระทบเข้ากับเป้าหมายก็เห็นเป็นร่างของหมูป่าขนาดใหญ่ที่กำลังก้มกินผลกระท้อนสุกโดยปราศจากการเอาใจใส่ต่อแสงไฟที่ฉายมาเลยจนนิดเดียว และในทันทีที่เห็นเช่นนั้นนิ้วชี้ในโกงไกของพรานเดชก็กระดิก เสียงปืนดังลั่นสนั่นป่า ซึ่งก็เป็นวินาทีเดียวกันกับที่ร่างของหมูป่าเคราะห์ร้ายตัวนั้น ก็มีอันต้องล้มลงไป ไม่เป็นท่าถีบขากระตุกชักดิ้นชักงออยู่ชั่วครู่ก่อนจะขาดใจตายในเวลาต่อมา พอเห็นเช่นนั้นทั้งสองจึงหันไปจ้องหน้ากันด้วยความยินดี ครั้งนี้มาไม่เสียเที่ยวแล้วไอ้ลือ ใช่แล้วมาไม่เสียเที่ยวแล้วจริงๆ ว่าแต่ฝีมือการยิงปืนของเอ็งยังคงแม่นยำราวกับจับวางเหมือนเดิมนะไอ้เดช นัดไหนนัดนั้น เอาละข้าว่าเรานอนเอาแรงกันก่อนดีกว่า เหลืออีกหลายชั่วโมงกว่าจะเช้า กล่าวจบทั้งสองก็เอนหลังพิงต้นไม้ก่อนจะผล็อยหลับไป เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้มาสะดุ้งตื่นอีกทีจากเสียงของตัวอะไรบางอย่าง เดินเหยียบย่ำใบไม้ดังสวบสาบ พร้อมด้วยเสียงคำรามในลำคอแว่วตามลมมา ชั้นแรกเสียงสวบสาบนั้นดังแว่วมาแต่ไกล เป็นเพียงแค่เสียงเดียวก่อน ต่อมาเสียงสวบสาบนั้นเริ่มดังขึ้นรอบทิศทาง ครั้นแล้วก็ฟังดูราวกับว่าเสียงนั้นมันกำลังดังใกล้เข้ามากระชั้นเข้ามาทุกขณะ พานลือกับพานเดชเงี่ยหูสดับรับฟังเสียงนั้นอยู่นาน ก่อนที่พานเดชจะถามออกไปว่า นั่นมันเสียงเดินของตัวอะไรวะไอ้ลือ ฟังดูแปลกๆชอบกล มันไม่ใช่เสียงเดินของสัตว์ป่าแน่ๆ นั่นน่ะสิวะ เสียงเดินของมันเหมือนเสียงเดินของคนเลย แต่ทว่าใครจะมาเดินกลางป่าลึกดึกๆดื่นๆแบบนี้วะ ฟังไอ้เดชฟัง เสียงเดินนั้นมันดังใกล้เราเข้ามาทุกทีแล้ว ว่าแล้วทั้งสองก็นิ่งเงียบสดับรับฟังเสียงประหลาดนั้นต่อไป ราวอึดใจใหญ่ต่อมา เสียงเดินแหวกราวป่าก็ดังใกล้เข้ามาทุกขณะ จากซ้ายที ขวาที จนกระทั่งรอบด้านเต็มไปด้วยเสียงเดินอันประหลาดนั้น แต่ทว่าผ่านไปเพียงชั่วครู่ก็เงียบสงบลงไป มันเงียบลงไปแล้วว่ะไอ้ลือ เอ มันเสียงของตัวอะไรวะ ข้าอยากรู้จริงๆ ฉับพลันทันใดนั้นเอง เบื้องล่างก็มาเกิดเสียงกัดกระชากและเสียงคำรามในลำคอของอะไรอย่างหนึ่ง ตรงบริเวณที่หมูป่าตัวนั้นล้มลง พานลือได้ยินเช่นนั้นก็บอกออกไปว่า ไอเดชเหมือนเสียงของตัวอะไรกำลังกินหมูป่าของเราอยู่ ลองส่องไฟดูสิวะ ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ว่าแล้วทั้งสองก็ฉายไฟส่องลงไปยังเบื้องล่าง ครั้นแล้วพอแสงไฟกระทบเข้ากับเป้าหมาย ทั้งสองก็มีอันต้องเย็นวาบไปตามไขสันหลัง มีอันต้องพากันนั่งอ้าปากค้างตะลึงงันอยู่กับที่ เนื่องจากภาพภายใต้แสงไฟนั้น มันเป็นร่างของตัวอะไรบางอย่างหลายสิบตัว รูปร่างคล้ายลิงกัง ผมยาวรุงรัง พุงป่องเหมือนคนท้อง ซึ่งหน้าตาของมันแต่ละตัวนั้นก็ช่างน่าเกลียดน่ากลัวเหลือที่จะกล่าว ในขณะนั้นพวกมันกำลังรุมฉีกร่างของหมูป่ากินอย่างตะกะตะกาม อย่างไรก็ดี พอพวกมันได้เห็นแสงไฟที่ส่องลงมาจากคาคบห้างด้านบนแล้ว พันก็มีอันแหงนหน้าขึ้นไปมองทั้งสองบนห้างอย่างสงสัย พอทั้งสองเห็นเช่นนั้นก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าก่อนที่พรานเดชจะบอกออกไปว่า ยิงมันไอ้ลือ ตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าเกลียดน่ากลัวชะมัดมิหนำซ้ำยังพากันกัดกินหมูป่าของเราอีก กล่าวจบปืนในมือของทั้งสองก็ลั่น เสียงปืนแผดลั่นสนั่นป่าและพร้อมๆกับเสียงปืนไอ้สองตัวแรกพันก็มีอันต้องตีลังกากลับหลังกระเด็นออกไปจนหลายทอดทั้งสองรีบหักเอาปลอกกระสุนเก่าทิ้งก่อนจะบรรจุนัดใหม่เข้าไปแทนครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกใส่ออกไปอีก ทั้งสองระดมยิงพวกมันเช่นนั้นอยู่หลายนัดแต่ทว่าคุณพระช่วยไอ้ตัวที่โดนกระสุนปืนกลิ้งออกไปเมื่อครู่กลับกระโดดยันกายขึ้นมาใหม่อะไรกันนี่กระสุนปืนยิงมันไม่ตายพอเห็นเช่นนั้นทั้งสองก็มีอันต้องอ้าปากค้างตะลึงงันอยู่กับที่ราวกับถูกตีด้วยท่อนไม้ก่อนที่พรานเดชจะบอกออกไปว่าแย่แล้วไอ้ลือกระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้เอาอย่างไรกันต่อไปดีวะไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรไม่ออกในเวลานี้ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเห็นทีกระสุนปืนของเราคงจะไม่พอต่อการยิงแน่ๆพับผ่าสิพวกมันคือตัวอะไรกันแน่วะ ยังไม่ทันขาดคำฉับพลันทันใดนั้นเองไอ้ตัวหนึ่งก็กระโดดลอยตัวขึ้นมาบนอากาศจนจะถึงห้างคาคบอยู่รำร่อไอ้ตัวอื่นเห็นเช่นนั้นก็พากันดีดตัวลอยขึ้นมาเป็นระลอกทั้งสองเห็นเช่นนั้นต่างก็พากันเหนี่ยวไกใส่ออกไปอีกชุด เสียงปืนดังสนั่นป่าพร้อมๆกับร่างไอ้ตัวประหลาดต่างก็พากันตีลังกากลับออกไปจนหลายทอดก่อนจะดีดตัวลอยขึ้นมาใหม่เหมือนเคยมันเป็นเช่นนั้นอยู่ซ้ำๆซากๆในขณะเดียวกันกระสุนปืนของทั้งสองเริ่มร่อยหรอลงไปทุกที พรานเดชเห็นเช่นนั้นก็แสดงสีหน้าเป็นกังวลจนเห็นได้ชัดซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พวกมันพากันดีดตัวลอยขึ้นมาอีกและพอเห็นว่ากระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้เพราะยิ่งยิงออกไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเปล่าลงไปเท่านั้นจากนั้นทั้งสองจึงชักมีดพกข้างสะเอวออกมาสู้ซึ่งพอพวกมันดีดตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ทั้งสองก็ใช้มีดฟันฉับสวนออกไปเมื่อนั้นแต่ถึงกระนั้นคมมีดก็ไม่ระคายผิวของมันอีกจึงสร้างความตื่นตระหนกให้แก่พรานป่าทั้งสองเป็นอย่างมาก นี่มันตัวบ้าอะไรกันวะทั้งปืนทั้งมีดทำอะไรมันไม่ได้เลยฝืนเป็นอยู่อย่างนี้เห็นทีต้องแย่แน่ๆพาลือสบถพึมพำนั่นน่ะสิวะทำอย่างไรถึงจะขับไล่พวกมันไปให้พ้นๆเสียทีได้แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้กล่าวว่าอะไรอีกทันใดนั่นเองไอ้ตัวประหลาดตัวหนึ่งก็ดีดตัวลอยขึ้นมายืนจังก้าอยู่บนห้างคาคบได้เป็นผลสำเร็จในขณะที่ทั้งสองยังไม่ทันได้ระวังตัวอยู่นั่นเองพริบตาต่อมาฟันอันแหลมคมของผีป่าตัวนั้นพันก็ฝังลงบนหัวไหล่ด้านซ้ายของพรานเดชจนจมเขี้ยวจนทำให้เขามีอันต้องแผดร้องออกมาจนสุดเสียง พาลือเห็นเช่นนั้นก็ยกเท้าถีบมันออกไปสุดแรงเกิด จนทำให้ร่างของมันมีอันต้องหงายหลังร่วงลงสู่พื้นเบื้องล่าง ในขณะเดียวกันพรานเดชก็เอามือกุมหัวไหล่ที่เลือดกำลังไหลโกรกออกมาไว้ แสดงสีหน้าเจ็บปวดรวดร้าวถึงขนาด เอ็งเป็นอะไรบ้างวะไอเดช พาลือเอ่ยถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง เจ็บนะสิวะ นี่ดีนะที่มันกัดโดนแค่หัวไหล่ ถ้าถูกกัดคอลงไปคงไม่เหลือเป็นคนแล้ว เอาอย่างไรกันต่อดีวะไอ้ลือ พวกมันคงเป็นพวกผีป่าทั้งปืนและมีดถึงทำอะไรมันไม่ได้ เอาละ ถ้าหากเราสองคนยังไม่ถึงที่หวังว่าสิ่งนี้จะช่วยคุ้มครองเราได้ ว่าแล้วพาลือก็ล้วงมือลงไปในย่าม หยิบเอาสิ่งหนึ่งออกมา พรานเดชเห็นเช่นนั้นก็ถามออกไปว่า อะไรของเอ็งวะไอ้ลือ พาลือแบมือให้ดูก่อนที่จะตอบออกไปว่า เหรียญครุฑข้านำติดย่ามมาประจำเวลาเข้าป่า ซึ่งข้าเองก็เพิ่งจะนึกออกเดี๋ยวนี้เอง ได้ยินมาว่าสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ แต่ข้าก็ไม่เคยลองใช้จริงๆจังๆเสียที จะทำอะไรก็ทำเถอะวะไอ้ลือ ดีกว่านั่งรอความตายอยู่อย่างนี้ โน่นเนี่ยพวกมันพากันกระโดดลอยตัวขึ้นมาอีกแล้ว ในขณะนั้นพวกตัวประหลาดต่างก็พากันกระโดดลอยตัวขึ้นมาอีก พาลือเห็นเช่นนั้นก็นำเหรียญครุฑพร้อมกับปืนยกพนมขึ้นเหนือศีรษะ พึมพำกล่าวบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองรักษา ครั้นแล้วก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปยังร่างของไอ้ตัวประหลาดที่พยายามโดดขึ้นมาเสี้ยววินาทีต่อมาปืนในมือของพาลือก็ลั่นขึ้น เสียงปืนดังลั่นสนั่นป่าจากแรงปะทะส่งผลให้ร่างของมันมีอันต้องตีลังกากลับออกไปจนหลายทอดครั้นแล้วก็ร่วงลงสู่พื้นด้านล่างพลางกรีดร้องออกมาจนสุดเสียง พริบตาต่อมามันก็นอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดชั่วครู่ก่อนจะแน่นิ่งลงไปในเวลาต่อมา พรานเดชเห็นเช่นนั้นแววตาก็เป็นประกายขึ้นมาทันทีก่อนจะบอกออกไปว่า เหรียญครุฑช่วยเราแล้วไอ้ลือเรามีโอกาสรอดแล้ว ใช่เหรียญครุฑศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย เอาละทีนี้ถึงทีเราบ้าง เอ็งนั่งนิ่งๆไว้ไอ้เดชทางนี้ปล่อยให้เป็นธุระจัดการของข้าเอง กล่าวจบพาลือก็วาดปลายลำกล้องปืนเข้าหาเป้าหมายก่อนที่จะเหนี่ยวไกออกไปอีก แกดมยิงไอ้ตัวประหลาดอยู่เช่นนั้นจนหลายนัด ตัวใดโดนกระสุนเข้าไปก็ลงไปนอนชักดิ้นชักงอ ตัวที่เหลือเห็นเช่นนั้นก็โกรธเกรี้ยวสุดขีด พยายามจะกระโดดขึ้นมาเสียสุดกำลัง แต่ถึงกระนั้นพวกมันก็มีอันต้องกระเด็นกลับออกไปอีกจากแรงปะทะของกระสุนปืน จนกระทั่งพวกมันเกิดอาการระส่ำระสายอย่างหนัก ในขณะเดียวกันพาลือก็กระหน่ำยิงลงไปอีก ส่งผลให้พวกมันมีอันต้องลงไปนอนดิ้นทีละตัวสองตัว และก็จะดูราวกับว่าพวกมันจะรู้ เพราะเพียงอึดใจต่อมาพวกมันต่างก็พากันทยอยหายลับเข้าไปตรงราวป่าเบื้องหน้าทีละตัวสองตัวจนหมด และหลังจากที่พวกมันพากันไปได้ไม่นานนัก เสียงของไก่ป่าต่างก็ขันรับกันมาเป็นทอดๆ แสดงให้รู้ว่าไม่ช้าไม่นานอรุณรุ่งของวันใหม่ใกล้จะมาเยือน ทั้งสองพากันนั่งจับเจ่าอยู่บนห้างต่อไป จนกระทั่งแสงเงินแสงทองส่องผ่านยอดไม้ลงมาจากทางทิศตะวันออก และทันทีที่เห็นเช่นนั้น ทั้งสองพรานจึงไม่รอช้ารีบปีนลงมาจากห้างคาคบด้านบน ก่อนที่พรานลือจะประคองร่างของพรานเดชที่ได้รับบาดเจ็บจากการที่โดนผีป่ากัดเข้าที่หัวไหล่เมื่อคืนนี้ ก่อนที่จะพากันมุ่งหน้าออกมาจากดงของผีป่าเหล่านั้นทันที โดยไม่ใส่ใจใยดีต่อซากของหมูป่าที่ถูกบรรดาผีป่าเหล่านั้นกัดทิ้งไว้จนเละเทะเลยจนนิดเดียว ในใจคิดอยู่อย่างเดียวก็แต่ว่า อย่างไรเสียต้องรีบออกจากป่านั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เท่านั้นเอง หากดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชม ก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข สำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ